ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลหนองตางู ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในระดับต่างๆ ให้มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้ โดยน้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระชนิกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาสืบสาน รักษา ต่อยอด จนนำไปสู่ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม เช่น การขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง 13 หมู่บ้าน การขับเคลื่อนสัมมาชีพชุมชน การขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ครบทั้ง 13 หมู่บ้าน การปลูกพืชผักสวนครัวอย่างน้อย 10 ชนิด โครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์ กิจกรรมเอามื้อสามัคคี การรณรงค์เลี้ยงสัตว์เพื่อการบริโภค การสร้างเครือข่ายกลุ่มปลูกพืชผักสวนครัว ซึ่งบทบาทที่สำคัญในการขับเคลื่อนความสำเร็จนั้นมาจากผู้นำทั้ง 13 หมู่บ้าน ทั้งกำนันและผู้ใหญ่บ้านที่มีความเข้มแข็งและสามัคคีดำเนินงานบูรณาการอย่างเป็นระบบทั้งภาคีเครือข่ายที่สำคัญอย่างเช่น ในส่วนของราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำสตรี จิตอาสาในชุมชน ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนในตำบล มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มั่นคง และยั่งยืน รวมไปถึงเป้าหมายของการก้าวไปสู่แหล่งผลิตอาหารที่สำคัญของอำเภอบรรพตพิสัย และจังหวัดนครสวรรค์ต่อไป
เบื้องต้นเราก็ได้โครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงจากทางพชนะครับ ในฐานะผมเป็นกำนันเนี่ยผมก็จะคุยกับทีมงานบูรณาการถึงผู้ใหญ่ผู้ช่วย แล้วก็องค์กรต่างๆ ของตำบลเรา โครงการของเราจะเน้นคือผู้นำทำก่อน เพราะฉะนั้นผู้นำแต่ละหมู่ก็จะทำให้ชาวบ้านได้เห็นก่อนว่าทำไปแล้วมันมีผลประโยชน์อะไรได้ผลประโยชน์ตรงไหน โดยมีโมเดลโคกหนองนาของผู้ใหญ่เสมียนหมู่7เป็นแนวทาง
ครับตอนนี้เนี่ยเครือข่ายของเราเนี่ยโดยเฉพาะ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงของเราหมู่ 1 หมู่ 4 หมู่ 9 และหมู่ 10 อย่างหมู่ 4 เนี่ยก็จะเอาปลาต่อยอดทำเป็นปลาล้าน้ำปลาล้าที่สุกแล้วนะครับผ่านกระบวนการแล้วมีโลโก้ของหมู่บ้านสร้างอาชีพให้กับกลุ่มสตรีนะครับกลุ่มแม่บ้านในตำบลของเราและรวมทั้งผู้ใหญ่หมู่ที่9เนี่ยก็ใช้ทุนของตัวเองนะครับที่มีการขุดโคกหนองนาขึ้นมาตอนนี้ก็ทำอยู่นะครับตอนนี้ขยายออกไปแล้วส่วนหมู่ที่10เนี่ยเขาจัดกลุ่มนะครับรวมกลุ่มกันทำผักนะครับเพื่อที่จะลดพื้นที่การทำนาคือตัดออกจากพืชเชิงเดี่ยวนะครับมาทำเป็นพืชหลากหลายนะสร้างมูลค่ารวมกลุ่มนะครับการทำวิสาหกลุ่มวิสาหกิจนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีความยั่งยืน
หลังจากที่ผมไปอบรมที่หมู่ 7หนองพินพัฒนาบ้านผู้ใหญ่เสมียนมา ก็ได้นำความรู้จากที่เคยได้อบรมมาก็ดีนะครับ เราก็มาทำเองนะครับ เกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัว ถั่วฝักยาว หรือมะระจีนมะเขือยาวมะเขือเปราะทุกอย่างนะครับ ขยายการปลูกผักไว้ขายส่งตลาด คราวนี้พอได้ผลดีก็เลยประชุมกันนะครับ ตั้งวิสาหกิจขึ้นมา หลังจากที่เราได้ทำมาประมาณไม่กี่เดือน ผลตอบรับมาชาวบ้านก็ว่าโอเคอยู่ได้มีรายได้เสริมเยอะ
ก็เข้าไปอบรมที่ โคกหนองนาผู้ใหญ่เสมียนศิรวัฒน์นะครับ กลับมาก็มาทำครับมาทำของตัวเองแล้วก็มาแนะนำต่อยอดให้ นายโม่งเนี่ยนะครับ
ผลดีของเรามันเป็นผลพลอยได้นะ อย่างกล้วยเนี่ยเราปลูกเล่นๆไว้ อย่างเขามาตัดทิ้ง ก็มีค่ากับข้าวมีอะไรก็พอเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วเราก็ปลื้มใจของที่เราปลูกแล้วมันได้ผลผลิตมาแล้ว เริ่มมีกล้วยมี ฝรั่งก็เริ่มออกลูกมั่งละที่เราปลูกไว้อย่างพริกเนี่ยเหลือกินอยู่แล้วเหลือกินก็ เกิดเยอะเกินก็ขายไม่งั้นก็แจกเพื่อนบ้านคนไหนไม่มีก็ครกสองครกแล้วก็ไม่ว่ากันครับอยู่แบบสบายๆแบบเราอาศัยว่าเราไม่สร้างหนี้อยู่แบบไม่มีหนี้ ก็คืออยู่แบบ พอเพียงเนาะ
ตอนนี้เนี่ยบันได9ขั้นนะที่เราขยายผลในพื้นที่ของเราเนี่ยครบแล้วครับพออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นทำบุญได้ทำทานได้แจกจ่ายได้ขายได้เก็บรักษา นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีเกษตรโยธินการสร้างเครือข่ายให้มีความอุดมสมบูรณ์ในด้านของอาหาร นะครับอย่างหมู่หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นบ้านหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่นะครับมีวัดประจำตำบลอยู่แล้วก็มีโรงเรียนได้รับรางวัลเป็นโรงเรียนต้นแบบของเศรษฐกิจพอเพียงนะตรงนี้ตอบโจทย์แล้วเราขยายสามารถเข้าไปถ่ายทอดนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครูให้ความรู้กับโรงเรียนนะครับตอนนี้ผู้นำของเราก็ขยายเข้าไปสู่โรงเรียนขยายเข้าไปสู่วัดโดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิรภัยสุตสุนทรเนี่ยหลวงพ่อท่านสนใจมากนะครับในการช่วยเหลือประชาชนในการช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องตามตำบลของเราเนี่ยสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเราก็คือหลวงปู่พิมพานะครับนี่สำคัญหลักเลยนะครับเป็นแกนกลางของตำบลหนองงูเรา
นอกจากความสำเร็จในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตำบลหนองตะงูยังให้ความสำคัญในเรื่องของความมั่นคงของชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนในด้านอื่นๆ เช่น การอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรม การรณรงค์สวมใส่ผ้าไทย ด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ที่มีการให้แต่ละบ้านคัดแยกขยะ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันสังคม มีการรวมตัวกันจัดตั้งสวัสดิการสมาชิกกองทุนตำบลหนองตางู เพื่อจัดสวัสดิการด้านต่างๆ ให้แก่สมาชิกและชุมชน จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลหนองตางู เพื่อสร้างนิสัยการออมให้แก่สมาชิก ซึ่งมีสมาชิกจำนวน 2,019 คนทั้ง 13 หมู่บ้าน มีเงินฝากในบัญชีจำนวน 5 บัญชี รวมเป็นเงินบริหารตำบลทั้งสิ้น 8,480,665 บาท ซึ่งส่งผลให้ผู้นำในตำบลมีงบประมาณในการบริหาร และพัฒนาชุมชนในตำบลหนองตางู ปีละ 300,000 ถึง 400,000 บาท จากความร่วมมือของผู้นำที่เข้มแข็งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองตางู มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีความมั่นคงทั้งในด้านอาหารและคุณภาพชีวิต และยังเป็นต้นแบบที่จะเป็นโมเดล ขยายผลสู่ตำบลอื่นๆ ในอำเภอบรรพตพิสัย และตำบลต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ดังคติพจน์ 1 หมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล พร้อมก้าวสู่ 1 ตำบล สามารถดูแลได้ทั้งอำเภอ และขยายผลสู่ 1 อำเภอ สามารถดูแลได้ทั้งจังหวัดต่อไป
หนักแน่นแน่นเบาเข้าถึง